สวัสดีครับสมาชิกสยามธุรกิจทุกท่านครับผมน้ำมนต์อีกแล้วนะครับวันนี้เราได้เข้ามาที่สวนดาวเรืองครับที่อำเภอปากช่องนะครับจังหวัดนครราชสีมาเรามาสัมภาษณ์กับเจ้าของแปลงนี้เลยที่เขาบอกว่าที่ใช้ของเราตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับเริ่มต้นต้นเล็กๆนะครับตอนนี้ต้นมันเริ่มใหญ่แล้วตัดดอกได้แล้วเนี่ยครับว่าผลที่ได้เป็นยังไงครับบอกชื่อนามสกุลนิดนึงครับพี่ครับพูดดังๆครับ
ผม ชื่อสำอางเคยการ
พี่สำอางใช่ไหมครับปลูกดอกดาวเรืองนี้มากี่ปีแล้วครับ
ครับ สิบปีแล้วครับ
สิบปีแล้วปลูกพันธุ์นี้มาตลอดด้วย
ก็ มันแล้วแต่ เขาจะให้เม็ดมา
แล้วแต่ให้เมล็ดพันธุ์มา
ครับแต่พันธุ์นี้เป็นพันธุ์ทองเฉลิม
พันธุ์ทองเฉลิมปกติลำต้นสูงต้นใหญ่แบบนี้ไหมพันธุ์นี้
ครับ หน้าฝนจะสูงระดับนี้แหละครับ
หน้าฝนก็จะสูงอยู่แล้ว
ครับ
ถูกไหมครับแต่พอไปปลูกหน้าหนาวต้นต่ำ
หน้าหนาวจะต้นเตี้ยกว่านี้หน่อยประมาณครึ่งหนึ่งของอันนี้
ต้นเตี้ย อ่าเพราะมันไม่เหมือน ครึ่งหนึ่งของอันนี้เลย
ครับ
ผลที่ได้นะครับปกติที่ได้เนี่ยนะครับหลังจากใช้ ริชชี่โก ริชชี่เพาเวอร์ของเราเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ดีครับ
ดีเหรอดียังไง
ครับ ก็ดอกสวยแน่น
ดอกสวยแน่นนะฮะดูจากสภาพดอก
ครับจีบดอกแน่นสวย
กลีบดอกแน่นสวยนะครับแล้วร่วงเยอะไหม
ครับ ก็
แข็งแรง
แข็งแรงอยู่ครับ
ไม่ร่วงสภาพใบเป็นยังไงบ้างครับ
ใบจะออกเขียวมันๆหน่อย
เขียวมันสมบูรณ์หน่อย
ครับ
นะครับแล้วพี่ใช้ยังไงครับพ่นยังไง ริชชี่โก ริชชี่เพาเวอร์ใช้อัตราเท่าไหร่ครับ
อัตราส่วนเอ
ตัว ริชชี่โกใช้กี่ซีซีห้าซีซี
ห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตร
ต่อน้ำยี่สิบลิตรนะฮะตามสูตรเลยนะฮะแล้ว ริชชี่เพาเวอร์ล่ะครับ
ครั้งแรกก็ใส่ เท่ากันแหละแต่
เท่ากันเลยครับ
พอหลังๆมาก็เพิ่มขึ้นมาอีก
เพิ่มเป็นเท่าไหร่ครับ
เป็นแปดซีซีสิบซีซีนี่แหละครับเพราะว่า
อ๋อต่อน้ำยี่สิบลิตรเพิ่มขึ้นมา
ครับ ครับ
พ่นที่ได้ทุ่นพ่นทุกๆกี่วันที่นี่
ก็ ตัดแล้วจะ พ่นเลยครับเพราะว่ามันจะ
กี่
รักษาต้นที่เราตัด
กี่วันเราตัดทีนึง
ให้แข็งแรง สองวันตัด
สองวันตัดทีนึงงั้นพ่นทุกๆตัดปุ๊บพ่นปั๊บตัดปุ๊บพ่นปั๊บเลย
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชมอ่ะให้ดูผลที่ได้เลยที่พี่เขาบอกว่ามันคุณภาพดีและพอใจแบบไหนลองดูเอาเองนะครับท่านผู้ชมมันเป็นไงพี่อธิบายให้ผมฟังหน่อยดอกมันเป็นไงมาเข้ามาครับเดินตามเข้ามาเลยพี่ มามันเป็นยังไงบ้างครับแปลงนี้
แปลงนี้ดูสวยครับ
สวยเลยใช่ไหมฮะ ดอกดกไหมครับ
ดกครับ
ดกด้วยแล้วคุณภาพดอกที่เราตัดขายไปเราได้ไซส์จัมโบ้ไซส์ A เนี่ยเยอะๆเนี่ยเยอะไหม
ก็
แต่ละล็อต
ไซส์ เอ นี่จะ เยอะ
เยอะกว่าไซส์เล็กๆถูกไหมฮะนี่ตัดไปกี่ชุดแล้วครับที่นี่
ครับ ตัดไปห้าชุดแล้วครับ
ห้าชุดแล้วอุ้ย
ครับ
ห้าชุดแล้วดอกยังใหญ่อยู่เลยเหรอ
ครับ
โอ้โหมันสมบูรณ์สิฮะ
สมบูรณ์
สมบูรณ์หน่อยเนาะโอ้มาเลยครับพี่มาค่อยๆเดินตามมานะท่านผู้ชมลองแพนกล้องดูนะครับ มันจะสวยเสมอเหมือนกันหมดเลยแล้วดอกนี่คุณภาพนี่ดอกค่อนข้างจะใหญ่ด้วยเนาะ
ครับ
โอ
อันนี้จะเป็นเบ้อร์รอง
นี่เบอร์รองนี่ยังไม่ตัดนี่เพราะว่าที่เราไม่ตัดเพราะอะไรครับท่านดวงดูครับใจกลางดอกยังเขียวอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
มันก็ยังขยายได้มากกว่านี้อีก
ขยายได้มาก
ใช่ไหมตอนนี้คือเราไม่ตัดเนาะ
ครับ
ก็คืออีกกี่วันประมาณกี่วันครับเราจะตัด
อันนี้ถ้า ตลาดต้องการเยอะเขาก็ก็ให้ตัดครับ
เอาแล้ว อ๋อ
เพราะว่ามันอยู่ที่การขายของแม่ค้าเขาจะขาย
อยู่ที่การขายแม่ค้าอ่ะพี่วันนี้สั่งตัดตัดเลย
ครับ ครับ
เราได้กี่ดอกตัดไปก่อนถูกไหมแล้วเขาวัดไซส์เอาถูกไหมครับว่าเป็นยังไงโอ้โห
ครับ ครับ
แปลงนี้ตัดมาห้าดอกห้าครั้งแล้ว ห้ามีดแล้วพูดง่ายๆโดนห้ามีดแล้ว
ครับ
คิดว่าสภาพแบบเนี้ยต้นมันสมบูรณ์แบบเนี้ยมันจะได้สักกี่มีด
ก็ถ้าฝนไม่ชุกมากก็น่าจะถึงช่วง เออสิงหา
สิงหาตัดได้ตลอดเลย
ครับ
โอ้โห
เพราะว่าดาว ก่อนมันจะหมดก็สิบสองสิงหา
ใช่ครับสิบสองสิงหาน่าจะหมดเริ่มแห้งแล้วถูกไหมครับเพราะนั้นตอนนี้ฝนตกชุกครับเป็นดาวเรืองที่เขาบอกว่าลำบากมากหน้านี้ใครทำได้รอดรวยครับถูกไหมฮะ
ครับวันเนี้ย ครับ ครับ
รวยแน่นะครับเพราะว่าราคาดอกดีด้วยแล้วก็ส่วนใหญ่ต้นมันเป็นเชื้อราเนาะแต่ที่ดูตรงนี้ไม่ค่อยเป็นนี่ฮะ
ครับ ครับ
ไม่ค่อยเป็นเลยสมบูรณ์ดีนะครับโอเคพี่อยากฝากบอกความประทับใจยังไงให้กับสมาชิกที่ดูรายการตรงนี้ด้วยครับว่า ริชชี่โก ริชชี่เพาเวอร์และปุ๋ยของเราดียังไงครับ
ครับ ใช้แล้วได้ผลดีครับ
ได้ผลดี
ครับ
ชัดเจนเหรอ
ชัดเจน
<laughs> ทุกทีมันก็ไม่ค่อยได้แบบนี้เหรอฮะ
ครับ
ใช้มาหลายตัวแล้วด้วยเหมือนกัน
ก็ใช้มาหลายตัว
ครับ แล้วก็ค่อนข้างประหยัดด้วยในการใช้
ครับ
ถูกไหมครับแล้วถ้ามีญาติพี่น้องที่ดูวิดีโอชุดนี้อยู่นะครับที่ปลูกดอกดาวเรืองด้วยแนะนำเขาหน่อยครับว่าให้มาใช้ของเรายังไง
ก็ พี่น้องที่ปลูกดาวเรืองก็เชิญชวน ถ้าอยากเห็นของจริงมาดูของผมเลยครับ
<laughs> ที่ไหนอ่ะบอกบ้านเลยตรงนี้ครับ
ที่อำเภอปากช่อง แต่บ้านนี้บ้านบันไดม้า
บ้านบันไดม้าท่านผู้ชมครับอำเภอปากช่องของเรานี่เอง
ครับ
นะครับบ้านบันไดม้าพี่ชื่อ
สำอางเคยการครับ
พี่สำอางเครือการนะครับติดต่อของเรามาได้เลยอยากชมที่แปลงนี้ว่าเขาใช้ได้ผลเป็นยังไงนะครับรับรองผลครับว่าใช้แล้วเห็นผลแน่นอนครับ ริชชี่โก ริชชี่เพาเวอร์ของเราครับขอบคุณมากนะครับพี่วันนี้ครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับสุดยอดครับยกนิ้วนิดนึงครับพี่